I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ฮาร์รี่ แม็คไกวร์โทษเจอร์เก้นคล็อปคือต้นเหตุที่ทำให้ทีมของเขาไม่ได้จุดโทษในเกมเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน โทษเจอร์เก้นคล็อปเฉยเลย มีดราม่าเล็กๆนะฮะสำหรับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยหลังจากจบเกมแฮร์รี่ แม็คไกวร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตโดยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวที่ผลการแข่งขันไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้โดยทางแฮร์รี่ แม็คไกวร์ก็ได้ออกมาพูดถึงคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปที่เคยพูดเอาไว้ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมในประโยคที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ลูกจุดโทษในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมามากกว่าที่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลมาตลอดสี่ปีเสียอีก ซึ่งคำพูดนั้นมันก็คือคำพูดที่ไปกดดันผู้ตัดสินจนทำให้ไม่กล้าให้ลูกจุดโทษกับพวกเขาในเกมนี้ นับตั้งแต่ที่มีคนจากทีมอื่นทีมหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้ทีมของเราก็ไม่ได้ลูกจุดโทษหรือประโยชน์จาก วี เอ อาร์ อีกเลยและก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมาโวยวายในเกมที่แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่าซาดิโอ มาเน่ควรได้รับลูกจุดโทษจากการถูกทำฟาวล์ซึ่งณตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าต่อไปนี้ผู้ตัดสินคงจะให้ลูกจุดโทษที่เป็นประโยชน์กับทีมใหญ่ยากแล้วเพราะจากคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปที่ไปกดดันพวกเขา ผมมั่นใจว่าคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้มันคือการกดดันผู้ตัดสินว่าไม่ควรให้ลูกจุดโทษกับทีมของเรา โดยในจังหวะนั้นนักเตะของเราถูกอาร์เจดีนักเตะของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทำฟาวล์จริงๆแต่ผู้ตัดสินเกรซพาวสันกลับไม่ชี้เป็นลูกจุดโทษหลังจากนั้น วี เอ อาร์ ก็ถูกเรียกดูและผู้ตัดสินก็ตัดสินว่ามันเป็นจังหวะล้ำหน้าซึ่งผมมองยังไงลูกนั้นก็เป็นลูกจุดโทษอย่างแน่นอนและหากผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเช็ค วี เอ อาร์ ย้อนหลังว่ามันล้ำหน้าไปก่อนหรือไม่ผมมั่นใจมากนะครับว่าจังหวะนั้นเป็นจุดโทษแน่นอนกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวกับ Sky Sports แน่นอนว่าคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปทำให้ทีมของพวกเราเสียประโยชน์ในสิ่งที่เราควรจะได้รับ เพราะตอนนี้ผู้ตัดสินกำลังถูกเพ่งเล็งในการทำหน้าที่และไม่กล้าที่จะให้ลูกจุดโทษกับพวกเราโดยนับตั้งแต่ที่เจอร์เก้นคล็อปออกมาพูดเรื่องนี้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่เคยได้ลูกจุดโทษอีกเลยแน่นอนว่าผลเสมอกับเวสต์บรอมวิชในนัดนี้สร้างความเสียหายกับเราเป็นอย่างมากเราไม่สามารถพึ่งพาการตัดสินใจของ วี เอ อาร์ ได้อีกต่อไปแล้วเรารู้สึกแย่แต่เราก็ต้องพยายามและปรับปรุงทีมต่อไป ส่วนทางด้านแกรมซูเนสก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างและพูดถึงเหตุการณ์ที่แฮร์รี่แม็คไกวร์พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นจังหวะล้ำหน้าชัดเจนยังไงผู้ตัดสินก็ไม่ให้ลูกจุดโทษอย่างแน่นอนและจังหวะนั้นผมมองว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพุ่งล้มอีกด้วยในจังหวะนั้นเขาทิ้งตัวลงอย่างชัดเจนทั้งๆที่เขาไม่มีบอลและมันจะเป็นจุดโทษได้อย่างไร เจสันแมคเทียมมองว่าลิเวอร์พูลอาจถึงขั้นต้องเปลี่ยนแผนการเล่นเพื่อติอาโก Alcantara โดยเฉพาะ เจสันแมคเทียนะฮะอดีตแบ็คของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวถึงแนวคิดที่ว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นรู้สึกว่าลิเวอร์พูลยังไม่พบกับแผนการเล่นที่เหมาะสมกับติอาโก Alcantara นั่นจึงทำให้หลายๆนัดที่ผ่านมาติอาโกไม่สามารถทำผลงานที่ดีได้เลยกับลิเวอร์พูล ซึ่งผมก็มองว่าเขากำลังสับสนกับตำแหน่งและหน้าที่ภายในทีมของตัวเขานั้นเองเพราะผมมองว่าติโก้ควรจะเป็นศูนย์กลางของทีมและนักเตะทุกคนต้องพยายามป้อนบอลไปให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้แสดงความอัจฉริยะในการเปิดบอลให้ทุกคนได้เห็นแต่ณตอนนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังให้เขาเป็นแค่ตัวพักบอลและช่วยไล่บอลเท่านั้นซึ่งผมก็มองว่ามันยังไม่ใช่แผนการเล่นที่เหมาะสมกับตัวเขาเท่าไหร่นักในตอนแรกนะครับลิเวอร์พูลได้ประกาศผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่าสามารถปิดดีลติโก้ Alcantara มาร่วมทีมได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นในตอนนั้นผมยอมรับว่าผมดีใจเป็นอย่างมากที่ลิเวอร์พูลกำลังจะมีตัวจ่ายบอลระดับโลกภายในทีมเสียที เพราะสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นกับบาเยิร์นมิวนิกนั้นมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเขาเป็นนักเตะแค่คนเดียวที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้เป็นอย่างมากและผมก็ฝันว่าเขาจะเข้ามาสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลได้บ้างเหมือนกับที่เขาเคยทำไว้กับบาเยิร์นมิวนิกแต่สำหรับในเวลานี้ผมต้องยอมรับว่าติโก้กำลังพบกับความยากลำบากที่ลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลในตำแหน่งที่เขาถนัดเขาไม่ค่อยรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่นักและส่วนมากลูกบอลที่เขาได้นะครับก็มักจะเป็นการถ่ายบอลจากเพื่อนในลักษณะที่จวนตัวแล้วและไม่สามารถเล่นต่อไปได้ซึ่งนั่นทำให้ติโก้ก็ไม่สามารถปั้นเกมได้เช่นเดียวกันและผมก็มองว่าในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เจอร์เก้นคล็อปที่จะคิดแผนการเล่นแบบใหม่เพื่อติโก้โดยเฉพาะเลยนะฮะและทีมน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีถ้าหากติโก้สามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้เต็มที่ โดยทางเจสันแมคเทียมองว่าระบบการเล่นแบบใหม่ที่ลิเวอร์พูลสร้างขึ้นและจะทำให้ติโก้แสดงศักยภาพได้ดีที่สุดก็คือแผนการเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งแผนนี้ผมก็มองว่าติโก้จะมีอิสระในการส่งบอลซ้ายขวาให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือแทงบอลทะลุไปให้กับกองหน้าโดยตรงโดยเขาไม่ต้องมาพะวกพะวงว่าจะต้องคอยไล่บอลและแผนที่จะมีกองกลางตัวรับสองคนคอยไล่เพรสซิ่งและแย่งบอลจากคู่แข่งและส่งบอลให้กับเขาอีกครั้งซึ่งแผนการเล่นนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเหมาะสมกับตัวเขา เพราะเขาเคยทำงานได้ดีสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกดังนั้นผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปควรเปลี่ยนแผนการเล่นของทีมเพื่อติอาโก้ดูบ้างเพราะว่ามันน่าจะคุ้มค่าที่จะเสี่ยงสิ่งที่เขาสามารถทำให้กับทีมได้เพราะที่ผ่านมาแผนการเล่นในระบบ สี่ สาม สาม พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่เหมาะสมกับติอาโก้เพราะจนถึงณตอนนี้เขายังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้เลยในฤดูกาลนี้เจสันแมคกาเทียกล่าวกับ แอล เอฟ ซี ที วี บ้าไปแล้วเหรอ ลินิเกอร์ตำหนิแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ออกมาขับไล่เจอร์เก้นคล็อปหลังแพ้เลสเตอร์ซิตี้ แกลลี่ลินิเกอร์อดีตกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้ออกโรงปกป้องเจอร์เก้นคล็อปและมีแฟนบอลบางส่วนแสดงความคิดเห็นบอกว่าต้องการให้สโมสรปลดเจอร์เก้นคล็อปออกจากตำแหน่งเสีย ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาสามเกมติดต่อกันแล้วซึ่งทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขากับจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งกว้างขึ้นไปอีกจนแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะไล่ตามทันนำซ้ำโอกาสในการติดท็อปโฟร์ยังเลือนลางไปเรื่อยๆเพราะเชลซีมีโปรแกรมเตะกลางสัปดาห์ก็จะแซงหน้าหงแดงทันทีหากพวกเขาชนะคู่แข่งไปได้ แม้สภาพของทีมลิเวอร์พูลจะไม่สมประกอบตั้งแต่ต้นฤดูกาลจากการขาดหายไปของเบอร์กิล ฟานไดส์ ดิโก้โจต้าและโจโกเมสแต่ยังไงก็มีแฟนบอลบางส่วนแสดงความไม่พอใจหลังทีมรักของตนแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปสามประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่ออกนำไปก่อนจากลูกยิงของโมเมดซาลาห์ ล่าสุดแกลลี่ลินิเกอร์ซึ่งเป็นอดีตกองหน้าชื่อดังของทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเป็นกูรูทางช่อง บี บี ซี ก็ได้ออกมาทวีตปกป้องกุนซือชาวเยอรมันพร้อมตำหนิแฟนบอลที่คิดจะไล่เจ้าตัวออกตำแหน่งอีกด้วยผมขอถามนิดหนึ่งถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนน้อยที่ต้องการไล่เจอร์เก้นคล็อปออกจากตำแหน่งนะพวกคุณบ้าไปแล้วหรือไง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะสำหรับข่าวเย็นนี้นะฮะเชิญร่วมสนุกการระบายอารมณ์มาใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดมาพบกันหน่อยนะครับคิดถึงแฟนๆนะฮะหลังจากที่อึดอัดมานานนะครับอยากพูดคุยกับแฟนๆเหลือเกินสองทุ่มครึ่งเรามาพบกันนะครับสวัสดีครับ